ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแบบคักๆอร่อยแบบไม่ต้องปรุงเลย ขอบคุณความหิวที่ทำให้ผมได้มาเจอร้านนี้ โคตรอิจฉาคนแถวนี้เลยครับที่มีร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆอยู่ใกล้ๆบ้าน นี่เลยก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาสาขารามคำแหง ร้านอยู่ติดกับโรงเรียนโสมาพานุสรณ์พอเห็นป้ายโรงเรียนชี้ซ้ายเราเลี้ยวเข้าซอยนี้เลยครับผม ด้านหน้าเป็นศูนย์ยางมิชลินขับรถตรงเข้าไปนิดนึงร้านอยู่ด้านซ้ายตรงนี้เลย เขาบอกเลยว่านี่คือก๋วยเตี๋ยวอีกร้านหนึ่งนะครับที่อร่อยเกินราคามาก ความข้นคักเผ็ดเปรี้ยวเค็มหวานพอดีลงตัวสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นเมนูเส้นเล็กเส้นหมี่บะหมี่เนื้อหมกเนื้อเปื่อยทุกเมนูคืออร่อยหมดและเส้นทำได้ดีมาก และตัวของบะหมี่แห้งนะครับทุกคนมีความเหนียวนุ่มของเส้น อันนี้ผมสั่งเขาว่าเอาเผ็ดกลางนะครับทุกคนเขาปรุงมาได้อร่อยแล้วนะ ผมไม่ได้ปรุงเพิ่มเลยนะ แต่ว่าใครจะปรุงเพิ่มก็ได้แล้วจะบอกว่ากากหมูที่นี่อร่อยมาก และคือเส้นเล็กแห้งเนี่ยผมคิดถึงวัยเด็กมากๆตอนที่ผมกินก๋วยเตี๋ยวป๊อกแป๊กตอนเด็กๆแล้วผมก็จะชอบขอกากหมูคุณลุงเยอะๆแต่ซึ่งคุณลุงไม่เคยมีกากหมูให้ผมเลย แต่มาร้านนี้ไม่ต้องกลัวครับกากหมูเพียบยุคนี้คือร้านก๋วยเตี๋ยวเรือจะหากินที่ไหนก็หากินได้แต่หากินอร่อยๆหากินยาก แต่ร้านเนี้ยผมรับประกัน confirm เลยว่าอร่อยจริงๆจำชื่อนี้ให้ขึ้นใจเลยครับก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาสาขารามคำแหงชอบตรงความอร่อยแล้วก็ความราคาน่ารักส่วนผักตรงนี้ก็มาหยิบเองได้เลยครับทุกคนกินของแซ่บๆเผ็ดๆร้อนๆอย่างนี้ต้องตบด้วยน้ำหวานเย็นๆครับผมตบท้ายมื้อนี้ด้วยขนมถ้วยกลิ่นหอมใบเตยอันนี้อร่อยหวานพอดีครับทุกคนใครที่ยังไม่รู้จักร้านนี้รีบมาเลยครับมาลองเลยครับก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาสาขารามคำแหง